คลิปนี้นะครับผมอยากจะฝากถามถึงท่านผบ.ตร.นะครับท่านสุวัฒน์แจ้งยอดสุขนะครับท่านสุวัฒน์แจ้งยอดสุขเนี่ยพอดีท่านสุวัฒน์แจ้งยอดสุขเนี่ยก็อีกไม่กี่วันและอีกไม่กี่วันเนี่ยวันที่30 กันยาเนี่ยนะครับท่านผบ.ตร.นะครับสุวัฒน์แจ้งยอดสุขเนี่ยก็จะปลดเกษียณไปแล้วทีนี้ผมเองในฐานะประชาชนนะครับในฐานะประชาชนข้องใจอยากจะถามท่านผบ.ตร.สุวัฒน์แจ้งยอดสุขเนี่ยนะครับอย่างหนึ่งก็คือผมพยายามที่จะพูดพยายามที่จะทำคลิปออกมาเนี่ยก็ยังไม่มีคำตอบผมก็เลยมาย้ำกับคลิปนี้ว่าขอถามท่านนิดนึงพอดีว่าคดีของน้องแตงโมนะครับคดีของน้องแตงโมเนี่ยประชาชนทุกคนสงสัยผมเองก็สงสัยนะครับผมสงสัยอยู่ประเด็นหนึ่งก็คือประเด็นที่ในการเปลี่ยนโรงพยาบาลนะครับในการเปลี่ยนโรงพยาบาลจากโรงพยาบาลธรรมศาสตร์รังสิตเนี่ยไปที่โรงพยาบาลตำรวจเนี่ยนะครับว่าตอนนั้นเราก็สงสัยกันว่าเอ๊ะใครเป็นคนสั่งเปลี่ยนเพราะว่าตอนที่ข่าวออกมาตอนนั้นบอกว่านายนะครับสั่งให้เปลี่ยนนะครับนายโทรมาแล้วสั่งให้เปลี่ยนเราก็ไม่รู้ว่านายเนี่ยคนนี้เป็นใครแต่ล่าสุดเนี่ยนะครับที่มันมีคลิปออกมาก็คือว่าคุณพนิดานะครับคุณพนิดาเนี่ยแม่ของน้องแตงโมเองเนี่ยก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์อย่างชัดเจนว่าคนที่สั่งเปลี่ยนโรงพยาบาลคือท่านผบ.ตร.นะครับท่านผบ.ตร.แต่คุณพนิดาเนี่ยก็ไม่ได้เอ่ยชื่อว่าเป็นนะครับท่านสุวัฒน์แจ้งยอดสุขแต่บอกว่าเป็นผบ.ตร.แต่ทีนี้ผมก็เลยเอ๊ะถ้าเป็นผบ.ตร.เนี่ยเพราะว่าคุณพนิดาไม่ได้บอกว่าเป็นอดีตผบ.ตร.หรือเป็นอนาคตของผบ.ตร.แต่บอกว่าเป็นผบ.ตร.และก็บอกว่าเป็นผบ.ตร.คนปัจจุบันซึ่งคนปัจจุบันเนี้ยก็ต้องเป็นท่านผบ.ตร.สุวัฒน์แจ้งยอดสุขใช่ไหม ถ้าใช่ผมอยากจะสอบถามท่านสุวัฒน์แจ้งยอดสุขเนี่ยผบ.ตร.เนี่ยว่าด้วยเหตุผลอะไรนะครับด้วยเหตุผลอะไรท่านถึงได้สั่งเปลี่ยนจากโรงพยาบาลธรรมศาสตร์รังสิตไปที่โรงพยาบาลตำรวจประชาชนสงสัยครับอยากจะรู้จริงๆว่าท่านเอาเหตุผลอะไร ทำไมถึงสั่งเปลี่ยนโรงพยาบาล โอเคนะครับเข้าใจว่าท่านอยากจะโอ้โหดูแลเรื่องนู้นเรื่องนี้อยากดูแลเพราะท่านเป็นถึงผบ.ตร.อันนี้ผมเข้าใจแต่การที่ไปพิสูจน์ไปชันสูตรศพที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์รังสิตมันก็ได้ไม่ใช่เหรอทำไมท่านถึงเปลี่ยนจากโรงพยาบาลธรรมศาสตร์รังสิตเนี่ยมาที่โรงพยาบาลตำรวจด้วยเหตุผลอะไรอันนี้ประชาชนอย่างผมอยากทราบ และผมเชื่อว่าประชาชนทุกคนก็อยากทราบข้อมูลตรงนี้ด้วยเหมือนกันว่าด้วยเหตุผลอะไรท่านผบ.ตร.สุวัฒน์แจ้งยอดสุขเนี่ยถึงได้เปลี่ยนโรงพยาบาลจากโรงพยาบาลธรรมศาสตร์รังสิตเนี่ยมาที่โรงพยาบาลตำรวจอันนี้เป็นข้อมูลจากคุณพนิดาแม่ของคุณแตงโมนะเป็นคนให้สัมภาษณ์ว่าคนที่สั่งเปลี่ยนนะครับโรงพยาบาลนะครับคือท่านผบ.ตร.นะครับคนปัจจุบันซึ่งผบ.คนปัจจุบันถ้าให้ผมไอ้นี่ปุ๊บคนปัจจุบันก็ต้องเป็นท่านสุวัฒน์แจ้งยอดสุขถูกต้องไหมครับหรือท่านไม่ได้เป็นคนสั่งให้เปลี่ยน หรือท่านไม่ได้เป็นคนสั่งให้เปลี่ยนถ้าท่านไม่ได้เป็นคนสั่งให้เปลี่ยนเนี่ยท่านก็น่าจะออกมายืนยันหน่อยนะครับว่าท่านไม่ได้เป็นคนสั่งให้เปลี่ยนและคุณพนิดานะครับคุณพนิดาที่มาออกข่าวเนี่ยคุณพนิดาแม่ของคุณแตงโมเนี่ยที่มาออกข่าวนะครับออกข่าวว่าผบ.ตร.เป็นคนสั่งเปลี่ยนเนี่ย เพราะอะไร ทำไมถึงมาออกข่าวแบบนั้นทำไมถึงให้สัมภาษณ์แบบนั้นนะครับถ้าท่านไม่ได้เป็นคนสั่งเปลี่ยนอันเนี้ยคือผมก็สงสัยไงว่าถ้าท่านไม่ได้เป็นคนสั่งนะครับย้ายโรงพยาบาลจากโรงพยาบาลธรรมศาสตร์รังสิตมาโรงพยาบาลตำรวจแล้วคุณพนิดาเนี่ยทำไมถึงมาให้สัมภาษณ์กับสื่อได้ว่าท่านนะครับผบ.ตร.เป็นคนสั่งให้เปลี่ยนและเป็นคนสั่งให้ย้ายโรงพยาบาล อันนี้ผมไม่แน่ใจนะเพราะว่ามันมีในกระแสข่าวแล้วก็มีการให้สัมภาษณ์ของคุณพนิดาอย่างชัดเจนว่าคุณพนิดาบอกว่าคนที่สั่งเปลี่ยนนะครับคือท่านผบ.ตร.นะครับและยังมีการย้ำถามด้วยนะ ไม่รู้จักเหรอว่าผบ.ตร.เป็นใครแน่นอนครับผมรู้จักอยู่แล้วเพราะว่าผบ.ตร.คนปัจจุบันเนี่ยก็คือท่านสุวัฒน์แจ้งยอดสุข แจ้งยอดสุขถูกต้องไหมฮะเพราะท่านผบ.ตร.เนี่ยจะเกษียณวันที่30กันยานี้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าท่านเป็นคนสั่งย้ายนะครับโรงพยาบาลจากธรรมศาสตร์รังสิตมาโรงพยาบาลตำรวจจริง ผมอยากจะสอบถามท่านนิดนึงคือข้องใจอะครับว่าทำไมด้วยเหตุผลอะไรทำไมท่านถึงสั่งย้ายโรงพยาบาลจากธรรมศาสตร์รังสิตมาที่โรงพยาบาลตำรวจไหนๆท่านก็จะเกษียณแล้วอีกไม่กี่วันเนี่ยผมฝากเอาไว้ด้วยนะครับคำถามถ้าท่านไม่ได้เป็นคนสั่งให้ย้ายโรงพยาบาลหรือสั่งให้เปลี่ยนโรงพยาบาลทำไมคุณพนิดาถึงมาออกให้สัมภาษณ์แบบนั้นได้ว่าท่านนะครับผบ.ตร.เป็นคนสั่งให้ย้ายโรงพยาบาลเป็นคนสั่งให้เปลี่ยนโรงพยาบาลแต่ถ้าท่าน ครับแต่ถ้าท่านเป็นคนสั่งย้ายจริงๆ ผมอยากถามประชาชนทุกคนเนี่ยก็อยากรู้นะครับอยากจะถามท่านว่าด้วยเหตุผลอะไรท่านถึงได้สั่งย้ายจากโรงพยาบาลธรรมศาสตร์รังสิตมาที่โรงพยาบาลตำรวจฝากไว้นะครับท่านผบ.ตร.สุวัฒน์แจ้งยอดสุขอีกไม่กี่วันท่านก็เกษียณแล้วอย่าให้ประชาชนอย่างพวกผมคาใจแบบนี้เลยพวกผมอยากรู้จริงๆครับ